รถกระบะยกสูง Open Cab ค่างวดเริ่มต้นเพียง ห้าพันสองร้อย บาท
จะเป็นรุ่นไหนไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องการนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่โอนะคะ วันนี้พี่โอกับน้องก๊าดจะพาไปชมรถกระบะยกสูง จะเป็นรุ่นไหน เดี๋ยวให้น้องก๊าดพารีวิวเลยนะคะ
อ่าเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวรับหน้าที่เองสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Ford Ranger All New Open Cab สองจุดสอง High Rider นะคะ คันนี้เป็นรถรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด พศ หกสิบ ราคาเงินสดอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาท ค่างวดเริ่มต้น ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูว่าห้อยอะไรมาบ้าง ด้านหน้านะคะ โลโก้ Ford นะ ตัวหนังสือ Ford อ่า ตรงนี้ก็ปั๊มในอยู่ครบนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นรอยตัว Ranger นะคะ ตามรุ่นเลย อ่า เป็นทะเบียนอุบลนะคะ ผบสองสองหกสาม อุบลราชธานี อ่า ไฟก็เดิมๆเลยนะคะ ใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะคะ ราคาถูกมากนะคะ เพราะว่าอะไร หนึ่ง เป็นรถรุ่นปีใหม่ แล้วก็ราคาค่างวดเพียง ห้าพันสองร้อย บาท เดี๋ยวมาดูกันต่อในส่วนของล้อนะคะ ล้อจะเป็นล้อแม็กเดิมของศูนย์ฟอร์ดเลยนะคะ ส่วนตัวยางนะคะ เดี๋ยวก๊าดเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เนื่องจากรถคันนี้ยังไม่มีเจ้าของเนาะ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวแล้วก็ตัวยางให้สำหรับคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง สองจุดสอง เครื่อง หก สปีดนะคะ ลูกค้าเป็นตัวรุ่นใหม่เลย แล้วก็คันนี้เนื่องจากเป็นตัวสูงนะคะ ออปชั่นก็จะเยอะนิดนึง มีคิ้วกันสาดให้นะคะ มีคิ้วกันสาดให้ แล้วก็มีบันไดข้าง อ่า มือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ อ่า ในส่วนของด้านหลัง อ่า เดี๋ยว อ่า ด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์นะคะ High Rider อยู่นะคะ แล้วก็ไฟ ไฟท้าย ไฟหลังนะคะ ด้านหลังตรงนี้ อ่า จะมีตัวครอบที่เป็นซิลิโคนสีดำนะคะ เป็นตัวเฉพาะรุ่นเลย สวยมาก มือเปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สำหรับคันนี้เช่นเคยนะคะ ใครที่อยากได้กันชนหลังก๊าดแถมให้ฟรี เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของภายในค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ จะเป็นคอนโซลสีเทาดำนะคะ สวยมากคันนี้ อ่า ใครที่สายหล่อเท่นะคะ หล่อดุดันมาก คันนี้พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย power สี่ก้านนะคะ เกียร์จะเป็นหัวเกียร์แบบชุดแต่งแบบไทเทนะคะ เท่ๆเลย คันนี้เป็นเกียร์หกสปีดนะคะ อ่า เวลาใช้ใส่เกียร์ถอยนะคะ ต้องยกตัวเกียร์ขึ้นแล้วก็ดันไปด้านหน้าสุดเลย คันนี้ก็เป็นเบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนัง เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องค่ะสำหรับตัวห้องเครื่องนะคะ ฝากระโปรงเปิดขึ้นมาจะเป็นโช้คไฮดรอลิกนะคะ ก็คือไม่ต้องค้ำนะคะ ใครที่ตัวเตี้ยลงมาหน่อยแบบการ์ดนะคะ หรือว่าเป็นสาวสายแกร่งสายถึกนะคะ เปิดขึ้นไม่ต้องค้ำนะคะ ลูกค้าสะดวกสบายมาก คันนี้เป็นเครื่องเดิม สองจุดสอง ดีเซลนะคะ รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด มีรับประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร ก่อนส่งมอบเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ คันนี้ก็เดิมๆน็อตไม่มีขยับนะคะ แผนการความร้อนก็เดิมๆเลย ใครที่สนใจก็คอมเมนต์ ไอ ดี ไลน์ หรือเบอร์โทรเข้ามาที่ใต้ไลฟ์ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ใต้ไลฟ์สดวัดซาน เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Ranger สุดหล่อคันนี้นะคะสวยหล่อโดนใจไหม คันนี้ขอย้ำรายละเอียดอีกครั้งนะคะ Ford Ranger Open Cab สองจุดสอง High Rider รุ่นปี สองพันสิบเจ็ด พศ หกสิบ ราคาเงินสด สี่แสนเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้นออกได้ทุกอาชีพเลย เดี๋ยวโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะคะพี่โอ
โปรโมชั่นของเรานะคะ ออกรถศูนย์บาท หรือใครอยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะ สามารถจองได้เพียง เก้าสิบเก้า บาทนะคะอ่าสำหรับวันนี้อ่าก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่โอกับน้องการ์ดอ่าได้ทำคลิปต่อๆไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะคะอ่าสำหรับวันนี้โอกับน้องการ์ดต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ